มา อืม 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 ว้าว ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้องวันนี้สิมาสอนวิธีเฮ็ดแจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ยขมอมลำมันอันนี้อ่าอ่าเพี้ยเพี้ยแท้เลยครับเพี้ยบอกว่ามีน้ำดีผสมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องขมอมลำเลยครับเด้ออ่ะวันนี้ผมก็มีนะครับเด้ออ่า เพี้ย gastric gastric juice in cow stomach สิกสะไซจงสะไซโบวันนี้ก็ว่ามีโมโนเอ่อผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตบดงอด อ่ะพริกป่น cayenne pepper ออดขยัน ข้าวคั่ว roasted sticky rice โซยซัง เบิ่งโพยน้ำพี่น้อง <laughs> ย่านจำบ่ได้ <laughs> หอมแดงหั่น <laughs> stick shallots แห่ไทยรัฐ ก็จะเป็นน้ำปลาหม่ำ fish sauce ผมจะใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีผักชีไปเรื่อย ก็จะมีอ่า spring onion coriander parsley อ่า ไหหลางอเซามุยไต อ่ะประการแรกก็จะใส่ไปเลยครับพริกป่น นี่แหละครับ cayenne pepper นี่ตามใจชอบเลยครับนะมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปเลยครับ ผมมักเผ็ด I love spicy ไก่ไก่ไก่ อ่ะ นี่ก็คือข้าวคั่ว แบบง่ายๆเลยครับ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต น้ำปลาร้า fish sauce ครับเราใส่ยังไม่เยอะครับ คนๆให้เข้ากันแล้วก็ชิมดู taste อืม ขมลำ ได้ที ใส่น้ำปลาไปอีกหน่อยนึงให้หมดเลยอ่ะ นี่แหละครับ แล้วก็หอมแดง แล้วก็สุดท้าย ท้ายสุด นี่ครับเดี๋ยวมันจะล้น ต้นหอมผักชีผักชีไปเรื่อยครับนี่แหละเป็นเทปที่ที่ ง่ายๆ easy เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับมันเอียงนี่ ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่แหละครับน้ำจิ้มแจ่ว Nướng chấm ngon นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ Dipping sauce for the raw beef today. โอเคปะไปกินน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวจัดจานก่อน อืมแซ่บสดใหม่เลยพี่น้องเอ้ย อืมอืมเออนี่สดก็ครับตัวนี้เนี่ย นี่นะครับ เอาไปดิ้นๆเลยแน่โอ้เนื้อสดใหม่พี่น้องงามหลายงัวน้อย สดๆเลยถึงไม่ใหม่เนื้อดินตุบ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 อยู่ปลาตองเนื้อสดครับน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ อันตับงัวน้อยไปซื้อสดใหม่ๆเนื้อดิ้นดึบๆอยู่ครับเพิ่นเอามาใหม่ๆเลยครับปะบ่อะไรหางนะพี่น้องเนาะ <coughs> มาเด้อครับเด้อทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาว <coughs> มาเด้อครับเด้อทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาวฮ่องกงเมียนมาคัมโบเดีย <coughs> อันฝั่งเอเชียยุโรปอเมริกามากินน้ำกันพี่น้องจินเจ้า อันนี้เป็นนามเด่นอัน งานบ่อสงฟาจะใส่บ่อสงฟาเหนืองช้ำงอนเวยเยามาพี่น้อง <laughs> บ่อะไรหันนะครับนะไปจวดได้วัวเสียวเวยเยาเดิมกับโซมาพี่น้องอืมอ่าผสมใบคำแรกแข็งมันอู้อืมดวดบละไผ่บอบักใส่ปลาร้ากะใส่น้ำเปล่าได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบปลาร้าใส่น้ำปลาอย่างเดียวก็พอ อืมสดมาก มาทำพิธีนำพริกขี้หนูสวน เผ็ดสุดๆ super spicy ไก่การกินควรไปน้ำพี่น้อง มันจะบ่เผ็ด มาอืมอืม อืม สมไปตับงัวน้อยนะครับนะบ่มีกลิ่นคาวเลย อืม เกิดมันละอ่อน Even the leaf of um, melon bitter. อืม สดบ่สด อืม เบิ่งมื้อนี้ผมไปกินฮอดห้าสิบเม็ดบ่ <laughs> ไปแล้วได้สิบห้าเกือบยี่สิบเม็ดแล้วครับ อืม อืม ผมย้ำเสมอก่อนกิน พริก ให้กินข้าวรองท้องก่อนนมจืดหนึ่งแก้ว ผมจะกินขมิ้นอัดเม็ดขมิ้นชันอัดเม็ดสามเม็ด และยาพวกยาเคลือบกระเพาะนะ ยี่ห้อนี้ก็ได้ครับพี่น้องนั่นแหละ มันจะไม่แสบท้อง อืม อืม ว้าว แซ่บแท้ วันนี้ไม่มีกลิ่นคาวเลยพี่น้อง อืม งอนลำยา อืม อืม ช่วงนี้บ่ได้เบิ่งหยังเบิ่งแต่ศึกกระเทยกู้ชาติ <laughs> ยามบ่ได้นะพี่น้องเนาะ มายามถึงบ้านเฮาพุ่นน่ะ อืมอืม อืมครับ อืม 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 อ๋อ ผสมสองตัว อืมกับโซดา อืม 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 งอนหลำงอนหลำ อร่อยดีเสร็จ ครับ บอกเลยว่าตับมันนี่ บ่ข้าวเลย สดอิริสดมาก อืม อืม เพื่อความสะอาด มาสุดท้ายท้ายสุด มาพี่น้อง อืม หวาน อืม เยี่ยม very good ngon lắm. <laughs> I love it. My favorite food. มันอันเอติกัวต้อย ปะพี่น้องมื้อนี้ผมกับว่าสำนีพี่น้องได้มื้อหน้าผมหามื้อเด็ดบูมแซ่บไปกินเบิ่งไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวชาวเวเซนบ๊ายบายครับเอ็นเงียว love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย